สวัสดีครับ กินง่ายๆ สไตล์นายโย่ง ก็กลับมาเจอเพื่อนๆอีกแล้วเนาะ พอดีว่าวันนี้ออกไปข้างนอกครับ ไปข้างนอก ไป เที่ยวงานทอดกฐินนะครับ ของวัดแห่งหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่แล้วกัน คนนี้แน่นเอียดเต็มวัดเลยครับ ไปกินขนมจีนแกงพุงปลามาเมื่อตอนเช้า อร่อยครับ อร่อยยกนิ้วสองนิ้วเลย แล้วก็เลยจากที่ไปกินแกงพุงปลามาเสร็จ ผมก็ไปสถานที่หนึ่งซึ่งผมเคยไปเมื่อหลายเดือนก่อน ตอนนี้ก็กลับอีกครั้งหนึ่งก็คือกิฟแลนด์ครับ กิฟแลนด์นั้นอยู่บริเวณไหนของหาดใหญ่ครับ ก็ บริเวณ ใกล้ๆกันกับโลตัสหาดใหญ่ในครับ แถวๆตลาดเกษตรที่มีคิวรถตู้นะครับ ไปทำไม ผมพาเพื่อนๆมารำลึกความหลังอีกครั้งครับ ใครมีความหลังกับ เจ้าสิ่งสิ่งนี้ครับ ใครมีความหลังกับเจ้าสิ่งสิ่งนี้ สารภาพมาว่า สมัยก่อนโน้นตอนที่คุณเป็นเด็กน้อย นะครับ หรือบางคนบางท่าน เคยรับ ใช้ชาติเป็นทหารเกณฑ์มาก่อน สารภาพบาปมาซะดีๆรวมทั้งผู้ป่วยที่เพิ่งกลับจากโรงพยาบาลก็สารภาพบาปมาซะดีๆว่าในนี้มีความลับอะไรอยู่บ้าง สารภาพใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมจะนั่งกินข้าว วันนี้ก็ประกอบไปด้วยอืม ข้าวหมูทอดครับแล้วก็มี ไข่เจียวด้วยอืม ข้าวเปล่าหนึ่งถุงครับ แน่ต้องมีผัดวุ้นเส้นอย่างนี้อร่อยอร่อยเลย เดี๋ยวผมจะทยอยใส่ถาดนะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับรู้สึกว่า พื้นที่ในการตั้งกล้องมันใกล้ไปนิดนึง ต้องขยับหน่อยหนึ่ง นะครับ เออสารภาพก่อนเลยนะว่าเป็นเด็กนักเรียนเหมือนคนทั่วๆไปเขา มีความหลังฝังใจกับถาดหลุม ก็ไม่มากเพราะโรงเรียนที่ผมอาศัยเรียนหนังสืออยู่เมื่อ สามสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ ก็จะได้กินช่วงอนุบาลพอขึ้นประถมเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นจานแล้ว กับข้าวที่โรงเรียนอนุบาลของผม จะประกอบไปด้วย ต้มจืดผัดผัก แล้วก็ข้าว อืมขนมหวานเล็กน้อยนะครับใส่ลงไป ขนมหวานเล็กน้อยใส่ลงไปแต่นี้ใส่ข้าวไปก่อน นี่คือเมนูข้าวนะครับ ข้าวที่คนในประเทศนี้ ทุกคนเลยต้องรับประทาน คนไทยน้อยคนมากที่ไม่กินข้าว อย่างน้อยจะเป็นอีสานเป็นเหนือ เขาก็จะกินข้าวเอ่อข้าวเหนียวเนาะ ถ้าคนจีนเขาก็จะกินข้าวต้ม ข้าวสวยนี่ก็จะกินน้อยมาก แต่ส่วนใหญ่นะครับ เขาก็จะกินข้าวต้ม เป็นหลักเลย อันนี้ต่อมาก็คือ ต่อมาเราก็ต้องเจอกับ ผัดวุ้นเส้นครับ ผัดวุ้นเส้นนี้ค่อนข้างจะเป็นเมนูที่ โคตรจะคลาสสิกเลย ไม่มีใครไม่รู้จักและไม่มีใครไม่ชอบ นะครับ อืม มันเยอะไป ผัดวุ้นเส้นมันเยอะไปนะครับ แล้วก็นี่ ไข่เจียว หมูทอด ขออนุญาตแกะก่อนนะครับ อืม เราก็จะจับหมูทอด ตอนนี้ผมขอบรรยายแทนนะครับเพราะผมไม่ได้ถือถาด จับหมูทอดยัดลงไปในช่องที่มันว่างอยู่นะครับ เพราะว่าช่องที่มันว่างอยู่ก็เราเอาหมูทอดใส่เข้าไปซะ ใส่หมูทอดเสร็จแล้วทำยังไงต่อเอ่ย ไง มันมีแตงกวาก็เอาออกมานิดนึง เอาไข่ขึ้นมาโอ้มีน้ำพริกด้วยครับน้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิครับแต่คงไม่ แม่ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่เดี๋ยว ไข่เจียวทั้งแผ่นครับโปะลงไปบนข้าว เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ผมขอเอาช้อนเขี่ยข้าวลงไปก่อนครับ ตอนนี้กำลังเขี่ยข้าวอยู่นะฮะเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ อืมเขี่ยข้าวเข้าไป เขี่ยข้าวเข้าไปโอ้น่ากินน่ากินน่ากิน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อาจจะต้องจัดวางระบบระเบียบเดี๋ยวมันจะล่วงหล่นอดกินซะอีก นะครับ จากนั้นเราก็เอาไข่เจียวนี่โปะไปข้างบน ส่วนไอ้ มะเขือเทศเอามาใส่ตรงนี้แทนก็ได้นะ จากนั้นอ่าร่องที่เหลือครับ เราเห็นร่องที่เหลือตอนนี้มันมีครบทุกถาดแล้วนะครับ แต่ว่าอืม เราก็จะเทน้ำพริก กะปิ หรือบางภาคใต้เขาจะเรียกภาษาหลักๆว่าน้ำชุบเคยนะครับ อืม ใส่เข้าไป มาครับ มาเริ่มแนะนำกัน ข้าวสวยเยอะๆเลยอร่อยมากนะครับ แล้วก็ในถาดเล็กอาจจะเห็นไม่ชัดผมขอชี้ให้ดูแล้วกัน ในร่องนี้นะครับ น้ำพริกกะปิครับ อ่า ข้าวไข่เจียวครับแล้วก็มี ตรงนี้เป็น หมูทอดนะครับ อ่ามีหมูทอดแล้วก็ เป็นแตงกวา ตรงกลางครับก็จะประกอบไปด้วย ผัด วุ้นเส้น เอาละครับผมว่าไม่ต้องเสียเวลาแล้วมานั่งรับประทานกันดีกว่าเนอะ อืม ผมขออนุญาตเล่าถึง อาหารกลางวันที่โรงเรียนให้ฟังหน่อยนะครับ เผื่อใครที่มาเจอคลิปนี้แล้วไม่ทราบ สมัยเรียนหนังสือเนี่ย ที่โรงเรียนผมเนี่ย เมนูกับข้าวกลางวันเนี่ยมันจะมีแค่สองอย่าง ไม่ได้มีมากมายอะไรมากมายนัก กับข้าวกลางวันของนักเรียน จะมีสองอย่าง อาจจะมีผัดเผ็ด ผัดผัก แกงส้ม อะไรก็ว่ากันไป แล้วก็ข้างๆกัน จะมีก๋วยเตี๋ยว เป็นก๋วยเตี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรนะ ก๋วยเตี๋ยวที่มีแต่วิญญาณก๋วยเตี๋ยวนะครับ ถ้าไปเทียบกับร้านค้าที่ขายกันในยุคสมัยเดียวกันเนี่ย โรงเรียนเราเปรียบนักเรียนนะ แต่กระทรวงศึกษาธิการไม่ลงมาดูแลครับ ในยุคสมัยเมื่อสามสิบปีที่แล้วนะ แล้วก็โรงเรียนที่ผมเรียนเนี่ย อยู่ในเขตเมืองด้วยอีก สังกัดโรงเรียนก็คือเทศบาลครับ อืม ก๋วยเตี๋ยวนี่จะประมาณว่าเลือกเส้นไม่ได้ แล้วก็ใส่ถั่วงอก ใส่หมูสับลงไปสักนิดนึงพอให้มันดูเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ลูกชิ้นปลาแค่นั้นเอง อย่าไปถามหาโภชนาการอะไรมากมายครับ ส่วนเครื่องปรุงก็เติมได้ไม่อั้น ตามแต่ใจคนกินจะชื่นชอบนะครับ ส่วนเมนูข้าว ข้าวที่เป็นเมนูข้าว กลางวันเนี่ย ก็จะมีกับสองอย่าง หรือวันไหนอารมณ์ดีๆเขาทำข้าวหมูแดง ก็จะประมาณว่าวิญญาณข้าวหมูแดงให้กิน หรือวิญญาณข้าวมันไก่ เพราะข้าวหมูแดงก็ใส่หมูแบบ ขอผ่านไปทีคือมันชิ้นบางมาก เล็กเหลือเกิน อันนี้บังเอิญถ้าใครจำได้ หรือว่ารู้จักผมนะครับ ในตรงนี้ ศิษย์เก่าโรงเรียนเทศบาลหนึ่งสังควิทย์ ออกมาคุยกันหน่อยดีกว่า ว่าพวกคุณรู้สึกยังไงบ้าง จังหวัดตรังนะฮะ อืม แต่จะมีเมนูโปรดของผมอยู่หนึ่งเมนู ทุกวันนี้ก็ยังโปรดอยู่ เมนูที่ว่าครับ เป็นของโปรดสำหรับผมเลยในยุคทศวรรษ เก้าสิบ ที่ผ่านมาที่เขาเรียกเรียกกันนะนะ เมนูที่ว่านั่นก็คือ ผัดเผ็ดหมูสามชั้นใส่ถั่วฝักยาว แบบปักใต้เขาผัดกันนะ ผัดพริกแกงหมูสามชั้นใส่ถั่วฝักยาวอ่ะ อันนี้ถ้าเกิดโรงเรียนเขาทำขึ้นมานะครับ ผมในฐานะคนที่ เป็นผู้บริโภคในยุคนั้น สวรรค์ของคนกินอย่างผมมาแล้ว เมนูนี้ครับ ผมจะเบิ้ลครับ จานเดียวผมกินไม่อยู่แน่นอนต้องสองจานครับ แล้วเทคนิคเทคนิคและวิธีการก็คือทางโรงเรียนเนี่ย จะให้ต่อแถวสองแถว แถวที่หนึ่ง จะเป็นแถวจ่ายตังค์นักเรียนทุกคนต้องเตรียมเงินสดมา ซึ่งจะมีสองราคาในตอนนั้นนะ คนงบน้อยก็จะกินในราคาสามบาท คนงบปกติก็กินห้าบาท แล้ว สายตาผมเนี่ยที่ไปเอ่อผมเนี่ยที่ไปเดินเข้าแถวต่อคิวเนี่ย เราก็หันเข้าไปดูในครัวที่ว่าวันนี้เขาทำอะไรกินกัน ก็จะเห็นว่ามีผัดเผ็ด มีผัดผัก อยู่ในนั้นเรียบร้อยครับ แล้วยังไงต่อ เมื่อเราเห็นผัดเผ็ดผัดผักอยู่ตรงหน้า ก็สวยสิครับ จะรออะไรอยู่ ก็จ่ายตังค์ไปที่ครู ครูจะเป็นคนเก็บตังค์นะครับ เป็นจำนวนจำนวนเงินสิบบาท ในเมนูที่ผมชอบเนี่ยสิบบาท เมื่อจ่ายตังค์มาแล้วสิบบาทเนี่ย เราก็จะเดินตรงเข้าไปรับ จานใส่อาหาร ก็จะบอกกับทางพ่อครัวที่เป็นคนทำครัวนะครับว่า สองจานครับ อ่า ก็จะประมาณว่าเดินถือสองจานไปนั่งที่โต๊ะอาหารแล้วก็กินอย่างมีความสุขมาก เพื่อนๆเห็นก็ตกใจโหกินสองจานนี่เหรอเออครับชอบ ผัดเผ็ดหมูสามชั้นใส่ถั่วฝักยาวครับ หรือพริกแกงถ้าคนภาคกลางเขาจะพริกแกงใต้ผัดหมูสามชั้นใส่ถั่วฝักยาว กินข้าวหมดจานครับ ไม่ใช่แค่หมดจานอย่างเดียวนะ อร่อยด้วย ทุกวันนี้ก็ยัง ชอบกินเมนูนี้อยู่นะครับ กับข้าววันนี้เยอะนะครับเป็นพิเศษเลย อือหือ อืม ขอเล่าให้ฟังตอนที่ผมไปนอนโรงพยาบาลก่อนนะครับ เรื่องมันก็มีอยู่ว่า ผมเนี่ยป่วยไม่สบายตอนนั้นตาผมเจ็บ โรงพยาบาลก็รับรักษาตัวที่นั่น ผมเข้าไปนอนโรงพยาบาล แล้วก็ ไปกินอาหารถาดหลุม ลักษณะประมาณนี้แหละแต่ถาดเขาจะใหญ่ หลุมเขาจะใหญ่เขาจะขนาดใหญ่กว่านี้ มีแกงอยู่ชนิดหนึ่งที่ คนป่วยเตียงข้างๆเขาไม่กิน นั่นก็คือแกงไก่ใส่กล้วย งานสนุกเลยผมก็สบายใจด้วย เพราะตัวเองก็กินไม่ค่อยอิ่มอยู่แล้ว ก็เลยได้รับอานิสงส์จากคนป่วยเตียงข้างๆนะครับ อืม ก็ผมขอย้อนเล่าไปถึงถาดหลุม ครั้งแรกของการไปโรงพยาบาลด้วยตัวเอง และไปรักษาตัวที่นั่น ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ย้อนไปไกลหน่อยนะ ก็ปีนี้ สี่สิบเจ็ด ใช่ไหมอีกสองปี อีกสองปีก็ครบรอบ ยี่สิบ ปีที่ผมไปรักษาตาครั้งแรก ผมไปโรงพยาบาลตอนนั้นไปโรงพยาบาลมอ แต่ก่อนจะไปมอนี่ผมไปที่ อ่าเขาเรียกว่าสาธารณสุข สาธารณสุข โรงเรียนเทศบาลสี่วัดโรงเรียน เขาก็เลยแนะนำให้ไปที่มอ ปีนั้นผมไม่มีบัตรประชาชนอันนี้อันนี้พูดตรงๆ ผมไม่มีบัตรประชาชนไม่มีเอกสารหลักฐานใดๆทั้งสิ้น เป็นคนไทยที่ไม่ได้บัตรประชาชนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แต่มาดิ้นรนจนได้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ เดี๋ยวอันนั้นผมค่อยค่อยเล่าต่อนะ ผมเอาตรงนี้ก่อนก็คือว่า ครั้งแรกไปโรงพยาบาลมอเนี่ย คุณหมอเห็นอาการหนักก็เลยอยากให้รักษาที่นั่น แต่เราก็บอกหมอไปตรงๆว่าเราไม่มีตังค์ บัตรประชาชนก็ไม่มีเอกสารก็ไม่มีสมุดอะไรก็ไม่คือ สิ่งที่จะยืนยันตัวตนได้ไม่มีอะไรนอกจากพูดปากเปล่า เราเป็นคนป่วยที่พูดปากเปล่าอย่างเดียวคือไม่สามารถระบุตัวตนได้ว่าคุณชื่อนี้นามสกุลนี้บ้านอยู่เลขที่ไม่สามารถระบุได้ในตอนนั้นนะครับ ครั้งแรกหมอก็เลยให้ยามาหยอดตาจำไม่ผิดว่า ทุกหนึ่งชั่วโมงจนกว่าจะหลับ แล้วจากนั้นยังไงต่อ ผมก็ทำตามที่หมอสั่งแบบไม่ค่อยเต็มที่ สุดท้าย ก็ไปเจอหมออีกครั้งหนึ่งก็อาการไม่ดีขึ้น ภาษาแพทย์เขาจะแอดมิด ขึ้นไปนอนบน ตึกผู้ป่วย พอไปนอนบนตึกผู้ป่วยเนี่ยผมไปในช่วงของเย็น เย็นแล้วแต่ไม่รู้วันวันที่เท่าไหร่จำวันไม่ได้ ประมาณห้าโมงเย็น แล้วก็แหมเราก็ยังไม่ได้กินข้าวอ่ะ มันก็หิวอะครับ พยาบาลเอาขนมให้กิน เราก็พูดไปตัวนั้นเลยว่ากินไม่อิ่ม ความหมายเดิมคืออยากจะได้อะไรกินเพิ่มจะได้อิ่มในคืนนั้น ก็โอเคครับไม่อิ่มไม่เป็นไรช่างมัน พอเช้าขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ทางโรงครัวของโรงพยาบาล สงขลานครินทร์หรือมอ หาดใหญ่ ก็ได้ทำการเสิร์ฟอาหารให้กับคนป่วยบนตึก ซึ่งอาหารเช้าที่เขาเสิร์ฟมาก็เป็นข้าวต้ม นะครับ ผมก็เห็นว่าเออข้าวต้มก็ไม่เป็นไรกินได้อยู่ แต่สักพักหนึ่งคุณหมอก็เรียกชื่อคนไข้ ให้ไปเจอคุณหมอ งานเข้าสิ ข้าวต้มมาแล้วแต่ไม่ได้กินต้องไปเจอหมอต้องไปนั่งตรวจกับหมอก่อน ก็ไปนั่งตรวจ ในเช้าวันแรกเลย ระหว่างทางที่ตรวจเราก็เห็นแล้วว่าข้าวต้มคนละถุง เขาใส่มาในถาดข้าวต้ม เราก็ไม่คิดอะไร อ่า เสร็จแล้วพอไปตรวจเสร็จใช่ไหมครับก็กลับมาที่เตียงของตัวเอง คนอื่นเขาเอาถาดไปคืนเกือบจะหมดแล้วล่ะแต่ชุดผมเนี่ยยังไม่ได้คืนถาดข้าวต้ม ก็มาเปิดฝาถาดข้าวต้มครับ แล้วจากนั้น มันก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น มันเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดของผมเอง ซึ่งผมจะไม่จะไม่โทษโรงพยาบาลเขานะครับ ผมผิดพลาดเอง เพราะว่าคนอื่นเนี่ยเขาก็รับข้าวต้ม ผมก็รับข้าวต้ม แต่ความผิดพลาดคือข้าวต้มของคนอื่นเขาหนึ่งถุง แต่ในถาดผมมีข้าวต้มอยู่สองถุงครับ ตกใจแทบช็อกจะถามพยาบาลบอกอะไรครับพี่ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรก็กินไปทั้งสองถุงจนกระทั่งหมด มาครับ พอดีเมื่อกี้ผมไปทำธุระมาตัดไปนิดนึงอ่ะ พูดถึง ข้าวต้ม ที่กินตอนเช้านะครับในการไปหาหมอครั้งแรก สองถุงตกใจเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรก็นิ่งเงียบกินข้าวต้มไป จากนั้นมื้อเที่ยง จะต่างจากมื้อเช้า พอดีมีสัญญาณเข้าต้องขออภัยนิดนึงนะครับ อืม มา ต่ออีกนิดนึง ก็ตอนนั้นนะ เขาให้ข้าวมาสองก้อนใช่ไหมครับในถาดอะถาดหลุม จากนั้น ผมก็กินจนหมดนะ แล้วก็อยู่จนครบเทอมเขาก็ให้ข้าวสองถุง ข้าวต้มสองถุงตอนเช้าก็ข้าวสองก้อนทั้งเที่ยงทั้งเย็น สุดท้ายครับ ออกจากโรงพยาบาลแล้ว ก็ไม่มีความคิดว่าตัวเอง จะไปทำแบบนั้นที่ไหนอีก ก็เลยขออนุญาตไม่ไปพูดถึงว่า ต้องการขอข้าวเพิ่มนะครับ โอเค
เดี๋ยวเอาไม่เอา ไม่ต้องเลยเลยไม่ต้อง อืมเอาสอบไปอ่ะเอาสอบไป อย่างผ่าคู่ให้กินทีเลยโอ้ย อืม
โอเค
มาเลยแล้วเออผมเกินกินอะไรกินอยากใช่ไหมอ่ะ ความดุดัน
เสียดายนะครับ ว่าจะกินต่อให้หมดพอดีมีธุระ ต้องขออภัยท่านผู้ชมนิดนึงนะครับพอดีต้องไปทำธุระต่อ เดี๋ยว ที่เหลือผมไปกินต่อให้หมดเองนะครับ อืมโอเค
กินไม่ได้ กินมาตีแล้วเนี่ย
สารภาพมาสารภาพมา
เอาบอกกินไม่ได้มันก็กินไม่ได้ตีตัวเดียวแหละ
ความลับในถาดหลุมของแต่ละคนสารภาพมา
เออ
ว่ามีอะไรอยู่ในถาดหลุม
กินไม่ได้กูบอกกินไม่ได้กูว่ามันแล้ว
โอเคนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้านะครับสำหรับคนที่ เคยดูอยู่ประจำแล้ว ส่วนคนที่บังเอิญว่า เพิ่งผ่านไปเจอคลิปของช่องนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่อง YouTube ช่องนี้นะครับช่องนี้ที่ช่องว่ากินง่ายๆสไตล์นายโย่งนายโย่งจะเอาอะไรมากินในคลิปต่อไปคลิปหน้า เราดูกันนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ